สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกคุณอาจจะยังต้องเดินทางต้องเข้าสังคมนะครับถึงแม้การเดินทางมันอาจจะดูสมบุกสมบันไม่ได้ราบรื่นอะไรมากนักนะครับแล้วก็ลูกหลานบริวารครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ดูจะดื้อๆหน่อยค่อนข้างจะ มีความคิดเห็นอะไรที่ต่างกับคุณนะครับส่วนพอครึ่งเดือนหลังคุณเองก็อาจจะได้ไปทำอะไรที่มันเป็นการทำอะไรเพื่อส่วนรวมและบางทีอาจจะมีเรื่องของการต้องไปรวมญาติหรือไปทำอะไรให้กับญาติพี่น้องของคุณนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะกลับกันครึ่งเดือนแรกเนี่ยการเงินยังดูมีความต่อเนื่องดีแต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเรื่องการเงินคุณต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายมันมีเกณฑ์กับการที่จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้แพลนไว้หรือบางทีมันอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นอันนี้ก็ต้องระวังกับเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของการงานถือว่าก็ยังมีเรื่องของการงานเข้ามาเนี่ยแหละถ้ามันจะมีปัญหาอะไรก็ครึ่งเดือนแรกให้ระวังปัญหากับเรื่องลูกน้องหน่อยและในเรื่องของความรักนะครับครึ่งเดือนแรกก็จะยังดูมั่นคงดีแต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะดูน่าเบื่อหรือมันดูห่างเหินกันเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันว่าในเดือนตุลาคม 2567 เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสำหรับใครที่ชอบกับเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะครับก็ทุกวันพฤหัสเวลา 14 นาฬิกานะครับผมจะมีการไลฟ์สดเพื่อเป็นการให้ข้อมูลนะครับแล้วก็พูดคุยนะครับสำหรับท่านที่อยากเรียนรู้สอบถามอะไรก็เข้ามารับชมกันได้นะครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นตัวตนชาวลัคนาเมษก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับดาวตัวคุณเนี่ยยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะจนถึงวันที่ 19 เลยนะสหัชชะหมายถึงการต้องเจรจาเดินทางติดต่ออะไรต่างๆซึ่งมันจำเป็นหรือมีเหตุที่คุณจะต้องยังต้องเข้าสังคมต้องเดินทางต้องเจรจาแต่การเจรจาหรือการเดินทางอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้ง่ายมากนักเพราะดาวพุธที่เป็นเจ้าของบ้านคำว่าสหัชชะนะครับเขาเนี่ยไปแข็งแรงอยู่ในคำว่าอริซึ่งหมายถึงมันก็จะมีเรื่องของมีการมีอุปสรรคมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ไขอะไรต่างๆนะครับแถมคุณเองเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังกับเรื่องของการผิดพลาดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธที่เป็นคู่เอกสารเนี่ยมันไปตกอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริถ้าจะมีมุมดีก็คือในช่วงก่อนวันที่ 6 ที่ดาวพุธเขาแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งอุดในคำว่าอริเนี่ยมันก็จะดีถ้าเกิดคุณต้องทำอะไรที่ต้องไปแข่งไปสอบไปประกวดไปตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าคุณจะมีศักยภาพกับการทำเรื่องนั้นได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยในช่วงก่อนวันที่ 6 เพราะว่าไอ้ดาวพุธที่เล็งกับดาวราหูเนี่ยคู่นี้มันจะต้องระวังบางทีคุณจะมีความมั่นหรือ บางทีพูดอะไรที่มันอาจจะแรงๆแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดเรื่องของความขัดแย้งและก็อาจจะมีผลต่อความสำเร็จของคุณเองก็ได้เพราะดาวราหูเขาทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะนะครับประกอบกับในช่วงก่อนวันที่9เนี่ยการมีดาวเกตมาเล็งตัวคุณเนี่ยมันก็กระตุ้นให้คุณดูขยันดูกล้านะครับอันนี้ก็เลยอาจจะไปต้องระวังเรื่องของคำพูดด้วยเช่นกันนะครับส่วนก่อนวันที่17การมีดาวอาทิตย์เล็งกับดาวราหูซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะลูกน้องหรือบริวารหรือลูกหลานเนี่ยดาวไปอยู่ในคำว่าอริก็มีเกณฑ์ที่เขาเนี่ยจะดูดื้อหรือดูสร้างปัญหาให้คุณได้เหมือนกันแถมดาวอาทิตย์เล็งกับดาวราหูนะครับมันอาจจะทำให้เวลาทำอะไรที่คุณต้องทำร่วมกับลูกน้องบริวารนะครับบางทีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เนี่ยมันไม่ค่อยสอดคล้องกันมันก็เลยอาจจะดูมีปัญหาหรือสำหรับคุณก็อาจจะรู้สึกน่าหงุดหงิดหน่อยกับเรื่องของลูกน้องและบริวารนะครับแต่เดี๋ยวการที่ดาวมันจะค่อยๆย้ายเริ่มตั้งแต่วันที่6ดาวพุธย้ายพอดาวพุธย้ายข้อดีไม่ต้องเจอกับราหูและไม่ได้อยู่ในคำว่าอริไอเรื่องที่ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาอะไรมันก็ลดลงไปนะครับแถมดาวพุธไปเจอกับดาวศุกร์อันนี้เป็นดาวที่ดีต่อกันนะครับซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาแข็งแรงอยู่แล้วเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ค่อนข้างส่งผลดีกับช่วงนี้ที่จะหาเงินนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักมันก็ดูมีเสน่ห์กันดีในช่วงที่ดาวพุธมาเจอกับดาวศุกร์เนี่ยในช่วงวันที่6จนถึงวันที่16นะครับจริงๆดาวพุธอยู่จนถึง24แต่ว่าช่วงที่เขาเจอกันเนี่ยก็คือแค่วันที่16นะครับวันที่9ดาวเกตย้ายนะครับตอนดาวเกตอยู่เนี่ยเล็งตัวคุณกระตุ้นความตื่นตัวกระตุ้นเรื่องของการมีเซนส์อะไรต่างๆพอดาวเกตย้ายไปไม่ได้เล็งดาวอังคารดาวตัวคุณก็ไม่ได้มีผลกระตุ้นอะไรมากนักนะครับพอวันที่16ดาวศุกร์ย้ายซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประมันก็จะมีความอ่อนหน่อยแล้วก็ไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับดาวศุกร์เป็นเรื่องการเงินเป็นเรื่องความรักไปอยู่ในมรณะมันก็อาจจะมีเรื่องของต้องระวังคู่ป่วยมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดในหัวข้อเรื่องของความรักและการเงินกันอีกทีนะครับพอวันที่17ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมานะครับเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือดาวอาทิตย์ไม่เล็งกับดาวราหูและแถมดาวอาทิตย์เองเนี่ยออกจากภพอริมันก็ทำให้เรื่องปัญหานะครับเรื่องความดื้อของลูกหลานบริวารลูกน้องเนี่ยก็หมดไปนะครับถึงแม้ดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะดูว่าคุณสมบัติของเขาอ่อนหน่อยนะครับศักยภาพเขาอาจจะ drop ลงแหละแต่ว่าก็คือมันก็ไม่ค่อยสร้างปัญหาคือก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ช่องนี้นะครับได้อุดมเกณฑ์ศักยภาพดีแต่ดื้อนะครับพอมาอยู่ตรงนี้ศักยภาพอาจจะอ่อนลงแต่ไม่สร้างปัญหาไม่ค่อยขัดแย้งกับคุณนะครับและพอวันที่19ดาวอังคารดาวตัวคุณก็ย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุนะครับซึ่งช่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นภพเรือนที่เสียนะพันธุเนี่ยมันก็หมายถึงเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องครอบครัวเรื่องความมั่นคงเพราะฉะนั้นคุณก็จะไปใส่ใจกับเรื่องของความมั่นคงการสร้างความมั่นคง ใครที่อยู่ในวัยเรียนก็จะต้องไปโฟกัสกับเรื่องของการเรียนให้มากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวมันมีความอ่อนกำลังมันได้ตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบมีความไม่ค่อยมั่นใจกับตัวคุณบ้างนะครับอ่อนไหวกับสิ่งต่างๆกับคนรอบข้างได้ง่ายมากขึ้นและบางทีเวลาดาวตัวคุณเป็นนิดเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณอาจจะมีกิจกรรมต้องไปทำอะไรแบบเป็นเหตุที่ต้องไปทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะอาจจะต้องไปทำอะไรร่วมๆกันไปรวมญาติหรือไปทำอะไรให้ญาติพี่น้องนะครับหรือทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่เอฟเฟกต์หนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเหมือนกันก็คือดาวอังคารเนี่ยนอกจากเป็นดาวตัวคุณเขาทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะที่หมายถึงเรื่องสุขภาพก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาดาวมันอ่อนกำลังมันก็อาจจะทำให้เรื่องสุขภาพของคุณเนี่ยดูอ่อนแต่คืออาจจะไม่ถึงป่วยนะเพราะมันไม่ได้ไปอยู่ในช่องไม่ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบปลอดโปร่งหรือก็ไม่ได้ดูแข็งแรงมากนักนะครับก็อาจจะต้องใส่ใจกับเรื่องสุขภาพเพิ่มมาด้วย และเดี๋ยวพอ 24 นะครับดาวพุธก็ย้ายเข้ามาร่วมอยู่ในภพมรณะด้วยนะครับซึ่งดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปอยู่ในคำว่ามรณะก็อาจจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่อาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางไกลที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน ส่วนดาวพุธไปเจอดาวศุกร์อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันและไปเจอกันในราศีพิจิกที่เป็นราศีธาตุน้ำเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้อสีติธาตุก็มีส่วนกับการเสริมเรื่องการเงินกับเรื่องความรักให้มันมีคุณสมบัติดีเพิ่มขึ้นมาจากเดิม มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งโดยหลักๆนะยังมีดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสมาอยู่ในช่องการเงินของคุณซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยในมุมดีก็คือเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะที่แปลว่าการช่วยเหลือการสนับสนุนมันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินของคุณได้แต่ดาวพฤหัสอีกความหมายหนึ่งเนี่ยมาจากคำว่าวินาศมันก็ยังพร้อมที่จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรที่มันนอกเหนือแพลนต้องระวังเรื่องของคดีความนะครับที่เกิดกับเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความเสียหายสูญหายกับเรื่องของทรัพย์สินที่มันก็มีเกณฑ์กับการเกิดได้เหมือนกันนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่3ตุลาไปเนี่ยดาวพฤหัสเขาจะเริ่มเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นในมุมที่อาจจะไม่ค่อยดีก็เลยอาจจะต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายหรือเรื่องของการเสียหายกับเรื่องของการเงินเนี่ยที่มันมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเพราะมฤตยูเนี่ยเขาก็เดินถอยหลังตั้งแต่เมื่อปลายเดือนที่แล้วแล้วครับและดาวพฤหัสก็มาเดินถอยหลังในวันที่3ไปแล้วนะครับซึ่งช่วงที่อาจจะต้องระวังมากหน่อยกับเรื่องการเงินก็คือช่วงตั้งแต่วันที่16ไปนะครับเพราะว่าก่อนวันที่16เนี่ยดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณเนี่ยเขาแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเอง ดาวได้ตำแหน่งเกษตรเล็งตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับเรื่องของการเงินยังเข้ามาได้อยู่และมันมีความต่อเนื่องกับเรื่องการเงินได้อยู่ถึงแม้ดาวศุกร์เล็งลัคนาจะเป็นพินทุบาทมันอาจจะทำให้คุณเองก็คาดหวังจากการที่จะได้เข้ามาหรือบางทีคาดหวังเงินที่จะได้จากคู่นำพามานะครับมันก็มีเกณฑ์เข้ามาเพราะดาวมันแข็งแรงแต่มันอาจจะไม่ได้ได้ตามที่คุณคาดมันก็จะเป็นเหตุให้คุณร้อนใจได้เหมือนกันแต่ถือว่าด้วยความที่ดาวเขายังแข็งแรงมันก็เลยยังไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรนะครับแต่เดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายวันที่6ดาวพุธย้ายนะครับวันที่9ดาวเกตย้ายและวันที่16ดาวศุกร์ย้ายเนี่ยพอดาวการเงินของคุณย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะเนี่ยนะครับมรณะก็แปลว่าสูญเสีย แถมดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประมันก็จะมีความอ่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะอาจทำให้เกิดเหตุของความเสียหายกับเรื่องการเงินได้ง่ายขึ้นนะครับการเงินมันมีเกณฑ์ต้องจะเสียไปเพราะเดิมมันก็อาจจะใช้จ่ายอะไรที่มันนอกเหนือแพลนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องระวังในช่วงตั้งแต่วันที่16ไปที่ดาวศุกร์มาอ่อนกำลังเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ต้องระวังทรัพย์สินสูญหายนะหรือบางทีเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากแพลนเยอะหน่อยนะครับเพราะวินาศไปอยู่การเงินการเงินไปตกมรณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หรือบางทีเนี่ยเวลาดาวมันเป็นประบางทีสิ่งที่คุณจะใช้จ่ายไปเนี่ยอาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นก็ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกับต้องบริหารการเงินให้ดีเพราะเดี๋ยวดาวมันจะไปตกภพมรณะมันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับ พอ17ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับและ19ดาวอังคารย้ายและพอ24เนี่ยดาวพุธก็ย้ายตามมานะครับดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในภพมรณะแต่ในมุมที่ดีนะครับดาวพุธเนี่ยเขายังเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกับดาวการเงินของคุณเพราะฉะนั้นเวลามันย้ายมาอยู่ด้วยกันในพิจิกมันได้ราศีที่ธาตุเนี่ยมันยังส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินกับสิ่งที่มันจะต้องจ่ายออกไปเนี่ยมันเริ่มสามารถปรับกับการจัดการการใช้จ่ายอะไรออกไปได้หรือบางทีดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีผลทำให้เจรจาอะไรต่างๆกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีเพราะฉะนั้นดาวพุธย้ายมาถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการจัดการเรื่องของการเงินได้ดีขึ้น หรือเวลาที่ดาวการเงินนะครับไปอยู่ในคำว่ามรณะแล้วณตอนนั้นดาวอังคารที่เป็นดาวมรณะเนี่ยนะครับไปอยู่ในคำว่าพันธุมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องจ่ายไอ้พวกค่าประกันรถประกันบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะการเงินจะต้องจ่ายไปแต่จ่ายไปกับเรื่องพันธุเรื่องรถเรื่องบ้านอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเคลียร์ซะให้ดี มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งก็ยังโคจรไปอยู่ในภพราพะแสดงว่าถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานยังมีโอกาสกับงานที่เข้ามาได้แล้วก็ยังมีโอกาสกับการสำเร็จลุล่วงคืบหน้ากับเรื่องของการงานแค่ในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งนะที่ดาวเสาร์เขายังเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วเพราะเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนดาวเสาร์ก็จะเริ่มเดินปกติแล้วเพราะฉะนั้นความอืดความช้ากับเรื่องของการงานมันก็ยังเกิดได้อยู่ในเดือนนี้แต่เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะกลับมาปกติดีแล้วนะครับถ้าจะต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็คือในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ย การที่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกันจนถึงวันที่6เนี่ยนะครับซึ่งดาวอาทิตย์กับดาวพุธเป็นดาวเรื่องเอกสารเวลาไปอยู่ในภพอริต้องระวังเรื่องของความผิดพลาดกับเรื่องของเอกสารซึ่งมันจะไปมีผลกระทบต่อการสำเร็จความสำเร็จกับเรื่องของอะไรต่างๆของคุณซึ่งก็หมายถึงเรื่องงานด้วยเช่นกันนะครับเพราะมันเล็งกับดาวราหูนะครับพอวันที่6เนี่ยดาวพุธย้ายไปนะครับและดาวอาทิตย์เนี่ยเรื่องของลูกน้องบริวารยังอยู่นะครับจนถึงวันที่17ซึ่งยังเล็งกับดาวราหูเพราะฉะนั้นลูกน้องที่บางทีขัดแย้งกันหรือดูดื้อหน่อยนะครับเหมือนกับเวลาบอกอะไรแล้วไม่ค่อยทำตามเนี่ยอาจจะมีผลแบบทำให้เรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆที่คุณจะได้เนี่ยมันก็มีความแปรปรวนกับเรื่องนั้นได้เหมือนกันก็จะมีผลนะครับแต่เดี๋ยวพอ17ดาวอาทิตย์ย้ายไปเนี่ยในมุมที่ดีก็คือไอ้ดาวเรื่องของความสำเร็จในเรื่องต่างๆนะครับซึ่งหมายถึงงานด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรและเรื่องลูกน้องบริวารก็ไม่ค่อยสร้างปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ช่วงครึ่งเดือนแรกแหละนะครับที่เรื่องลูกน้องอาจจะเป็นอะไรที่เป็นปัญหากับคุณ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับก่อนวันที่16ดาวความรักของคุณอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรเลยก็ถือว่ามันมีความมั่นคงดีแหละนะครับก็คือคู่คุณก็มีศักยภาพดีเขาก็เป็นตัวของตัวเองดีนะครับจะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยก็คือมันเป็นพินทุบาท ดาวศุกร์เล็งลัคนาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้บางทีคุณก็จะคาดหวังอยากได้อะไรจากคู่อยากให้คู่ทำอะไรให้เนี่ยนะครับมันเพียงแต่ว่ามันได้แหละแต่มันอาจจะไม่ได้ได้อย่างที่คุณคาดหวังเต็มที่มันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่คุณยังร้อนใจอยู่บ้างแต่ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะเพราะมันไม่ได้มีดาวอะไรไม่ดีมาสัมพันธ์นะครับและเดี๋ยวพอวันที่6ดาวพุธย้ายมาร่วมด้วยซึ่งดาวพุธกับดาวศุกร์ดาวความรักของคุณเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคู่ที่ไม่ดีแหละนะครับดาวพุธมาจากคำว่าอริบางทีอาจจะมีส่วนกับการร่วมช่วยจัดการเรื่องของปัญหาดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะช่วงที่เจอกันเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการต้องไปออกงานออกสังคมเดินทางอะไรด้วยกันหรือการที่ไปช่วยกันเจรจาช่วยขายช่วยติดต่ออะไรเนี่ยค่อนข้างเสริมกันได้ดีนะครับซึ่งดาวพุธจะเจอกับดาวศุกร์เนี่ยจนถึงอยู่ด้วยกันเนี่ยจนถึงวันที่16เพราะว่า เดี๋ยวพอวันที่ 9 ดาวเกตย้ายนะครับและวันที่ 16 เนี่ยดาวศุกร์เขาก็ย้ายนะครับพอดาวศุกร์ย้ายไปอยู่จุดนี้ไปอยู่ในภพมรณะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเพราะดาวเป็นประเพราะฉะนั้นศักยภาพของคู่คุณเขาก็อาจจะ drop ลงนะครับเขาก็อาจจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นตัวเองมากนักนะครับหรือบางทีเนี่ยมันอาจจะต้องระวังในเรื่องสุขภาพของเขาด้วยเพราะว่าดาวคู่ไปอยู่ในคำว่ามรณะอาจจะเป็นเหตุให้เขาป่วยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกเวลาดาวความรักไปตกมรณะมันก็อาจจะทำให้รู้สึกแบบดูห่างเหินดูจืดๆลงกับเรื่องของความรักหรือบางทีก็อาจจะดูแบบบางทีอาจจะรู้สึกเหมือนดูน่าเบื่อเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในอารมณ์ประมาณนั้นนะครับส่วนพอ 19 ดาวอังคารย้ายและพอ 24 ดาวพุธก็ย้ายตามมาซึ่ง การที่ดาวพุธย้ายตามมามาสัมพันธ์ดีกับดาวความรักของคุณมันก็มีส่วนกับการเสริมเพราะมันมาได้คู่อาศีที่ธาตุนะครับก็เลยส่งผลให้ถึงแม้มันจะดูเบื่อเบื่อจืดๆนะครับหรือบางทีมันมีเหตุต้องทำอะไรที่มันต้องห่างกันแต่อย่างน้อยในช่วงนี้มันก็จะมีความใจเย็นปรับกับเรื่องของการต้องห่างกับเรื่องของความรู้สึกอะไรกันได้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีขึ้นแหละคือช่วงที่มันดูน่าเบื่อมากหน่อยก็คือช่วง ตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงก่อนวันที่ 24 สำหรับชาวลัคนาเมษส่วนคนโสดนะครับในช่วงก่อนวันที่ 16 เนี่ยการที่ดาวศุกร์แข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยข้อดีคือถ้าเกิดคุณพบเจอเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีศักยภาพนะมีความมั่นคงมีโอกาสกับการสานต่อความสัมพันธ์ได้แต่ว่าในมุมที่ต้องระวังก็คือจากตัวคุณเองเนี่ยแหละเวลาดาวศุกร์เล็งลัคนาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองดูจะค่อนข้างไขว่คว้ากับเรื่องของความรักมากหน่อยนะครับอันนั้นก็อาจจะต้องควบคุมหรือพิจารณาจากตัวเองเป็นหลักนะครับส่วนพอ 16 ไปแล้วเนี่ยการที่ดาวศุกร์ไปอยู่ในภพมรณะก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีนะครับแถมดาวเป็นประด้วยต้องระวังคนมีคู่อยู่แล้วคู่คนอื่นมาสัมพันธ์หรือบางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะง่ายที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันดูแบบไม่ค่อยเสถียรนะครับก็ครึ่งหลังไปเนี่ยก็ไม่ค่อยดีกับเรื่องของคนที่เข้ามาสัมพันธ์เท่าไหร่นัก มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวราหูนะครับก็ยังมีดาวเสาร์มาโคจรอยู่ในโชคลาภของคุณนะซึ่งดาวเสาร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะฉะนั้นมันยังมีโชคลาภถ้าจะเป็นโชคลาภอะไรก็ยังเป็นเรื่องงานแหละที่ยังมีโอกาสเข้ามาได้อยู่นะครับแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับส่วนดาวโชคลาภของคุณนะครับก็โคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเพราะฉะนั้นการจะได้อะไรมาการจะสำเร็จอะไรมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากนักมันก็อาจจะต้องคอยปรับคอยต้องพลิกแพลงนะครับหรือทำอะไรบางทีมันก็อาจจะต้องลับๆหน่อยยกเว้นว่าถ้าคุณทำเกี่ยวกับด้านต่างประเทศสายมูออนไลน์ อะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศมันก็จะเด่นกับหมายถึงว่ามันก็จะดูสอดคล้องกับเรื่องนั้นนะครับแต่เดือนนี้เนี่ยในช่วงก่อนวันที่ 6 การมีดาวพุธที่เล็งกับดาวโชคลาภของคุณและเขาเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะเรื่องของเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับอาจจะส่งผลต่อการขัดกับเรื่องของลาภผลหรือถ้าเกิดทำอะไรร่วมกันเนี่ยเป้าหมายมันไม่ค่อยสอดคล้องกันอันนี้ก็จะมีเกณฑ์กับการขัดแย้งมีปากมีเสียงกันได้ง่ายนะครับและก่อนวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ก็เล็งอยู่กับดาวโชคลาภของคุณดาวราหูซึ่งคู่นี้เนี่ยมันเป็นคู่คราดกันนะครับก็คือเขาก็ไม่ค่อยถูกกันแหละก็คือแสงและเงามันหมายถึงความไม่ค่อยชัดเจนเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะลูกน้องและบริวารสร้างปัญหาให้ลูกน้องและบริวารดื้อเป็นเหตุให้เรื่องของความสำเร็จหรือลาภผลที่จะได้อะไรมาเนี่ยมันถูกขัดหรือมันดูมีอุปสรรคนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในเดือนนี้นะครับมันเป็นเดือนของการเกิดคราดนะ ถือว่าในช่วงโดยเฉพาะช่วงวันที่ 2 วันที่3เนี่ยมันเกิดราหูอมพระอาทิตย์นะครับซึ่งดาวอาทิตย์คือดาวเรื่องลูกน้องและบริวารลูกหลานนะครับเพราะฉะนั้นช่วงวันที่ 2 วันที่3เนี่ยคุณอาจจะต้องระวังนะครับคือปัญหาที่เกิดจากลูกน้องหรือตัวลูกน้องลูกหลานบริวารเองเนี่ยเขาเกิดปัญหาอะไรอาจจะต้องระวังที่ไปเกี่ยวกับคดีความเนี่ยนะเพราะดาวราหูมันไปอยู่ในคำว่าวินาศอันนั้นอาจจะเป็นอะไรที่มันต้องระวังเพิ่มเติมมาพิเศษนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 6 ดาวพุธย้ายวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายมันทำให้ดาวโชคลาภของคุณก็ไม่ได้มีดาวอะไรไม่ดีมาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นมันก็คือโปร่งขึ้นกว่าเดิมโดยหลักๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ได้ง่ายแต่ตอนที่มีดาวอาทิตย์กับดาวพุธอยู่มันก็ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นพอดาว2ดวงนี้ย้ายมันก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมๆที่มีโอกาสได้แต่ก็ต้องคอยพลิกผันคอยปรับแก้ปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับพลิกแพลงอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับในช่วงก่อนวันที่ 17เนี่ยอาจจะบอกว่าเบาได้ก็เบานะครับเพราะว่าดาวโชคลาภมันตกช่องวินาศแถมมีดาวไม่ดีมาสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหลังวันที่ 17 ไปดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับก็อาจจะต้องคาดหวังอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของสายมูอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งจริงๆเดือนนี้อาจจะแบบเบาๆหน่อยก็ดีเพราะว่าดาวพฤหัสที่เป็นดาววินาศเองเนี่ยเขาก็เดินถอยหลังนะครับก็อาจจะทำให้เรื่องของการได้อะไรมันอาจจะดูยากขึ้นมาอีกสำหรับชาวลัคนาเมษ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ